คือชุดนะฮะผมจะบอกไว้ให้เลยนะฮะเวลาที่เราจะเดินป่าเนี่ยคือคือชุดต้องพร้อมนะฮะรองเท้าเนี่ยต้องเป็นเกิบบุ๊บเท่านั้นนะฮะแล้วก็ อ่ากางเกงเนี่ยต้องกางเกงขายาว นะเสื้อก็ต้องแบบมิดชิดรัดกุมนะครับผม อ่ากันทาแป้งทาอะไรเนาะกันยุงนะครับผมก็ดูนะฮะอันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างนะฮะอันนี้พูดให้ฟัง นี่พูดให้ฟัง มาฮะบรรยากาศดีมากเลยฮะที่นี่คือ บรรยากาศดีมากนะฮะอันนี้คือการทำ อ่าเข้าไร่นะครับผมเป็นการ
ไร่หมุนเวียน
หมุนเวียนนะฮะนี่บรรยากาศดีมากนะอ่ะโอเค ช้าๆก็ได้มั้งเนี่ยผมจะลื่นแล้วเนี่ยทำไง มานะฮะตอนนี้ทากใช่ไหม นี่นะฮะเรามาดูนะฮะเราสังเกตเนาะว่าทากมันกัดขาอะไรออกไหมนะฮะ เพราะว่านี่นะ นี่ จะทำไมออก ไปวิธีการเอาออก ไป เดียว ฮึบฮึบ ฮะ ไม่ครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะไป ไร่นะคะ เราจะไปเก็บแตงกวาแล้วก็เราจะไปดูข้าวไร่นะคะ ที่ คนบนดอยนะคะ เขาจะทำข้าวไร่กันค่ะ
คุณก็ช้าๆสิครับ
เราจะไปดูไร่หมุนเวียนกันนะคะ แล้วก็เราจะไปเก็บแตงกวาแล้วก็เราจะไปเก็บ เกาลัดใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรนะเจซะเออ เตี้ยเลยเลย เย้โชว์หน่อยดิ เย้ยอมแพ้เด็ดแล้วมั้งเนี่ย กว่าดินะอ้อเดี๋ยวกว่าดิ โอ้เยอะมากเลยดูไอเด็กน้อยได้เยอะมาก
ดูดู นี่ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะแมงลัก ใช่ไหม
เกาลัด
เกาลัดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเลยคือเขาเรียกว่าอะไร
สอง สาม สี่ห้าหกลูกไหนดีไม่ดี มันหนานะฮะมันดีดีทุกลูก นี่ฮะนับไป ต้น ผมเก็บไว้นิดหนึ่งนะฮะโอเค แค่นี้พอละ ถ่ายแค่นี้พอ ที่จะถ่ายวิวก็ถ่ายแล้ว เขาเรียกเธอหรือเปล่า
Yes ฮะ ไหนโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ นี่นะคะทุกคน
พี่ พี่ก้อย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 
โอ้โห
ก้อย อีกนิดเดียว
โอ้ของเด็กน้อยได้เยอะจัง
กินได้ไหมนะ
กินได้ นี่ มะขามป้อม
โอเค มาเนาะมา พอไหมพอไหมเยอะไหม
นี่นะคะจะเป็น เห็ด กินได้นะคะทุกคน อร่อย
ดูนี่น้ำหมด โอเคโอเค
Oke.
เนาะ
Coba haki.
โอเค นี่ว่า ความนี่ว่าอะไร
Zara pakai
อ่า พ่อแล้วนะเธอจะไม่รู้จักฉันแล้วกัน ไม่ได้นั่นคือ
Di ubat tenan pisi ye.
เฮ้ย
Di ubat haki ho. Di wala cha ko ko. Wala bu nya bu to na chi na.
เอาไปแล้วบ้าเที่ยงกันเลย
Ha bu plan e bal ho ba ko ba ko.
สบายนี่ สวยนะ บรรยากาศแบบเนี้ยขับรถยนต์สนุกนะเนี่ย ปึ๊บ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  ครับก็ความรู้สึก ดีนะครับบรรยากาศดีมากเหมาะกับนอนหลับพักผ่อน บรรยากาศเนี่ยมันทำให้ฮีลใจเรานะครับผมมันเราเจอเรื่องอะไรมาแล้วก็ มาเดินเล่นนะฮะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเราเดินเนี่ย มีท่านะฮะ ท่าบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะฮะคือการเตรียมตัวเตรียม เตรียมให้ดีๆโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะอ่า ตอนนี้คือกำลังจะไปหา ไม่มีหาแตงนะครับแตงกวานะครับโอเค รอดู แล้วเอาร่มมาเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ ฮะ หรือว่าให้ผมเดินไปที่นู่นไหม โอเค นี่นะครับวิธีการเก็บ ผักที่อยู่ในไร่ จริงๆก็ไม่ค่อยได้แล้วนะ อ่ะแค่นี้พอ จะเป็นจริงเปล่าเนี่ย ครับ มาครับ โอเค เอา มาใกล้ๆครับผมเจอละผมเจอละ
นี่ไหนคะ
นี่
ไหนไหนไหนถ่ายกัน ให้ดูนิดหน่อยอู้ ว้าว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  ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย รู้สึกยังไงบ้าง
อืมอร่อยแน่ๆครับผมมือนี้ นะฮะอร่อยแน่ๆความรู้สึกก็คือ อร่อย ต้องมีอร่อยนะครับ
ไหนดูหน่อยอู้ใหญ่มากเลยเนาะ ได้กินเลย
มาไปแล้วดูใช่
อืม